สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักเกี่ยวกับเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้ในโปรแกรม Photoshop กันอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ อันแรก เครื่องมือแรก Move Tool ที่เรารู้จักเครื่องมือนี้แล้ว ทุกคนคงรู้จักดีเป็นเครื่องมือที่ใช้บ่อยที่สุดด้วย ถ้าพูดถึงหน้าที่พื้นฐานคงทราบกันหมดแล้ว เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเครื่องมือนี้ใช้ทำอะไรบ้าง ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราเลือกเครื่องมือแล้ว ให้เราเปิดภาพเพื่อทำการย้าย ต่อมานะครับ ให้เราเปิดภาพอีกภาพหนึ่งขึ้นมา และเราใช้เครื่องมือ Move Tool นะครับ ดึงภาพมาใส่ได้เลย โดยวิธีการคลิกเมาส์ค้าง แล้วลาก ลากมาใส่อีกภาพหนึ่งได้เลยครับ เครื่องมือต่อมานะครับ เราเรียกว่าเครื่องมือ Rectangular เครื่องมือนี้นะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับเลือกพื้นที่ที่เป็นสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือจัตุรัส แล้วแต่เราว่าจะใช้เมาส์บังคับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ เลือกเปิดไฟล์ภาพที่เราต้องการ ใช้เครื่องมือ Rectangular สร้างกรอบล้อมรอบส่วนที่เราต้องการ จากนั้นใช้เครื่องมือ Move Tool ดึงส่วนที่เราเลือกไปยังจุดที่เราต้องการได้เลยครับ หรืออาจจะใช้ในการเลือกเอาส่วนที่ต้องการ โดยใช้เครื่องมือ Rectangular นะครับ เลือกพื้นที่ที่เราต้องการ แล้วไปที่เมนู Image Crop ก็จะได้ตามที่ต้องการแล้วครับ ต่อมานะครับ เครื่องมือนี้เราเรียกว่า Crop เป็นเครื่องมือที่เราใช้ในการ crop รูปภาพหรือตัดส่วน ตัดส่วนของรูปภาพในส่วนที่เราไม่ต้องการออกไป สำหรับตัวอย่างการใช้งานนะครับ ให้เราเปิดภาพที่เราต้องการขึ้นมา หลังจากที่เปิดภาพแล้ว ให้เราใช้เครื่องมือ crop เลือกส่วนที่เราต้องการ หลังจากนั้นกดที่ปุ่ม Enter เพียงเท่านี้เราก็สามารถตัดภาพส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปได้แล้วครับ เครื่องมือต่อมาครับ เครื่องมือนี้เรียกว่าเครื่องมือ Horizontal Type Tool เครื่องมือนี้ใช้สำหรับการพิมพ์ตัวอักษรตามที่ต้องการ แต่ลักษณะการพิมพ์จะพิมพ์ในแนวนอนนะครับ สำหรับตัวอย่างการใช้งาน ให้เราสร้างเอกสารที่เราต้องการขึ้นมา หลังจากนั้น เลือกเครื่องมือ Horizontal Type Tool แล้วนำเมาส์มาคลิกที่เอกสาร เราก็จะสามารถพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไปได้เลย แต่ถ้าเราเห็นว่าตัวอักษรมีขนาดเล็ก ให้เราเอาเมาส์ไฮไลท์ข้อความ แล้วเพิ่มขนาดตัวอักษรที่ Property ได้เลยครับ เครื่องมือ Custom Shape Tool เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวาดรูปทรงต่างๆ ซึ่งใน Photoshop ได้เตรียมรูปทรงมาให้เราเยอะพอสมควร เรามาดูวิธีใช้กันเลยดีกว่าครับ ให้เราสร้างเอกสารเปล่าขึ้นมาตามขนาดที่เราต้องการ เลือกเครื่องมือ Custom Shape Tool ขึ้นมา หลังจากนั้นมาดูที่ Property ตรงตำแหน่ง Shape จะปรากฏกล่องเครื่องมือขึ้นมาให้เราเลือกตามต้องการ หลังจากเลือกรูปในกล่องเครื่องมือที่เราต้องการแล้ว นำมาวาดลงบนเอกสารเปล่าที่เราสร้างขึ้นได้เลยครับ เครื่องมือ Magic Wand Tool เครื่องมือนี้เอาไว้สำหรับเลือกพื้นที่ของภาพ หลังจากที่เราเลือกแล้ว คราวนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะทำอะไรกับส่วนที่เราเลือกนั้น เช่น ลงพื้น ใส่สี ใส่เอฟเฟกต์ แต่เราจะมาลองใช้เครื่องมือนี้เปลี่ยนสีพื้นหลังกันนะครับ ให้เราเปิดภาพที่เราต้องการขึ้นมา หลังจากนั้นให้เราเลือกเครื่องมือ Magic Wand Tool แล้วเอาเมาส์ไปคลิกที่แบ็กกราวด์สีขาว หลังจากนั้นให้เราเลือกสีที่เราต้องการ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วให้กดปุ่ม Alternate และปุ่ม Backspace เพื่อทำการเทสีที่เราเลือกลงไป เครื่องมือต่อมานะครับ เรียกว่า Clone Stamp จะนิยมใช้ในการรีทัชภาพ ลบริ้วรอยต่างๆ โดยใช้หลักการทำสำเนาใหม่ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง โดยการยืมภาพจากบริเวณด้านข้างมาใช้ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ให้เราเปิดภาพที่เราต้องการขึ้นมา เลือกเครื่องมือ Clone Stamp Tool นำเมาส์ไปวางไว้ในส่วนที่เราต้องการ แล้วกด Alternate และคลิก เพื่อใช้ในการเก็บรายละเอียดในส่วนที่เราต้องการ แล้วใช้เครื่องมือ Clone Stamp Tool คลิกบริเวณที่เราไม่ต้องการ ส่วนนั้นก็จะหายไป ซึ่งเราสามารถปรับขนาดของ Clone Stamp ตามต้องการได้ที่ Property Tool ด้วยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆใน Photoshop ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ